จริงๆมันก็เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
หลักเดือนค่ะก็มีความกังวลแล้วก็วิตกด้วยกังวลด้วย
คือเรื่องนี้โดนกันทั้งคู่ ขอพื้นที่ส่วนตัวพวกเรา แล้วก็ แบบรักเราอย่างแบบตามกฎระเบียบเราจะได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากวอนให้แฟนๆที่แบบ กำลังตามอยู่ก็หยุด
อืม
การกระทำนั้นนะคะไม่งั้นจะดำเนินการ
ใช่ ทางกฎหมาย
เป็นทางกฎหมาย ก็จริงๆมันก็เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็จริงๆมันคือกลุ่มน้อยแหละกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนกลุ่มน้อยที่แบบมาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แบบอยากขอพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองใช่แล้วก็คือเวลางานเราเต็มที่เต็มที่กับงานเราเต็มที่กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเวลาส่วนตัวหนูก็
อืม
ใช่อยากคือหนูจริงๆค่อนข้างที่จะหวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองใช่ก็วอนให้แฟนๆแบบ เว้นระยะนิดหนึ่งค่ะให้พื้นที่ส่วนตัวแล้วก็
อืม
ตามรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เป็นห่วงคือการตามรถมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยก็เลยไม่อยากให้ทำคือเป็นห่วงความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วยค่ะ
ค่ะ แปลว่าเรื่องนี้ก็คือรบกวนจิตใจมาสักพักแล้วหลักเดือนไหมคะหรือว่ายังไง
มีหลักเดือนค่ะก็มีความกังวลแล้วก็ วิตกด้วยกังวลด้วยก็เลย
อืม
อยากวอนให้แฟนๆที่แบบ กำลังตามอยู่ก็หยุด
อืม
การกระทำนั้นนะคะไม่งั้นจะดำเนินการ
ใช่ ทางกฎหมาย
เป็นทางกฎหมายให้ทางช่องดำเนิน
อืม
อย่างเขาตามนี่เขาตามยังไงครับที่เราคือเราถึงรู้มันกับแสดงพฤติกรรมที่แบบแปลกๆ
ก็จะมีแบบ การตามรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การตามรถจากอีเวนต์
จากอิเวนต์หรือว่าสนามบินเราก็จะมีการไลฟ์สด
อืม
เกิดขึ้นก็จะเห็นทะเบียนรถเราชัดเจนเลย ใช่แล้วก็มาพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยมาขอถ่ายรูปแต่ว่าคือพอเราอธิบายเหตุผลไปแล้วเขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกไป ใช่
แปลว่าเรารู้จักกลุ่มคนนี้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใครยังไง
ตัวที่หนึ่ง เป็นใครหรือเทพ
ใช่ก็จะมีบางคนที่แบบรู้ทะเบียนรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนี้หลิงก็จะระวังมากขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะเป็นคนไทยไหมคะ
อันนี้ ตอบได้ไหมคะอันนี้อาจจะไม่สามารถตอบได้
ตอบได้ว่าต่างชาติหรือไทย
อืม
ก็จะก็คือกลุ่มน้อยแหละที่เขาตามก็จะมีบางกลุ่มค่ะ
ค่ะ อืม หลายคน
อย่างนี้เรามีการเพิ่มมาตรการอะไรไว้ไหมคะว่าแบบเพิ่มอาจจะเพิ่มบอดี้การ์ดหรือว่ามี
เพิ่มบอดี้การ์ดหรืออะไรอย่างงี้
อืม
ใคร
ใช่ก็
คือออมว่าแบบต่อให้เพิ่มบอดี้การ์ดแต่ว่าแบบถ้าคนจะขับรถตามเขาก็ยังขับตามได้อะค่ะเพราะฉะนั้น คือเรื่องนี้โดนกันทั้งคู่เพราะฉะน
ค่ะอืมั้
นก็เลยนั่นแหละค่ะนอกจากไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอพื้นที่ส่วนตัวพวกเราแล้วก็ แบบรักเราอย่างแบบตามกฎระเบียบเราจะได้อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นความรู้สึกไม่ปลอดภัยความรู้สึกกลัวรู้สึกระแวงอะไรอย่างงี้มันก็มีเยอะเหมือนกัน
เห็นบอกว่า
แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีความระแวงอยู่
ก็กลัว
ทุกวันนี้รู้สึก ใช่ก็จะมีความกังวลเวลาแบบกลับมาคือก็จะไม่ได้กลับ พื้นที่ส่วนตัวเลยก็จะไปที่อื่นก่อนแล้วก็
ไป
ระวังคือก็ติดกล้องไว้เผื่อที่จะมีหลักฐาน ใช่ค่ะแล้วก็ เวลารับของอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังมากขึ้น
อืมส่วนมากคนดาราบางคนเขาจะตามไปแบบเหมือนซาแซงเขาจะตามไปแบบ
ก็จะตรวจสอบให้ดี
คอนโดหรือบ้านอะไรอย่างงี้ของเราไปถึงขั้นที่แบบ
ถ้าไปตก อืม
ขั้นนั้นเลยใช่ไหมคะ
ขั้นนั้นเลยไหม
ถึงคอนโดเลย
อืม
ใช่
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราไม่ได้อยากให้เปิดเผยว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็เป็นเวลาส่วนตัวของเราด้วย ใช่วอนให้ทุกคนเข้าใจ
มันคือนอกเวลางานเลย
อืม
ใช่อยากให้ทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือแฟนๆจริงๆแฟนๆเราน่ารักมากส่วนมากก็คือเข้าใจแล้วก็ช่วยกันบอกว่าแบบเอออย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะแฟนๆเราน่ารักมาก
สุดท้าย
มันกระทบกับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเรามากน้อยแค่ไหนอะคะเหตุการณ์
พอรู้เรื่องมันก็กระทบบ้างสิคะแบบมันเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น
อืม
อืม
เอาอย่างงี้ดีกว่าใช่ถ้าเราโดนตามไปพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัว
อืม อืม
เป็นใครออมเชื่อว่าใครโดนก็น่าจะกลัวเหมือนกันค่ะ
ทั้งคู่มีโอกาสได้คุยกับทางช่องไหมคะมีหาแบบแนวทาง
อืม
solution การแก้ปัญหา
ค่ะทางทีมงานที่ช่องก็คือช่วยเต็มที่
อืม
ช่วยเต็มที่แล้วก็คอยปกป้องเราเต็มที่ค่ะ
อืม
แล้วส่วนสภาพจิตใจทางภาพจิตคือมีเป็น panic ไหมเพราะดูเหมือนเราแบบ
ค่อนข้างกลัวด้วยพี่หลิง
กังวลมากเลย
มีความกังวลค่ะแต่ว่าจะพยายามแบบเข้มแข็งเอาไว้เพราะว่า <coughs> มันคือสิ่งที่แบบเราสามารถทำได้แล้วก็พยายาม รวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะ
เช่นกันค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าเราทำงานมาด้วยกันทำหลายๆอย่างด้วยกันก็ มีอะไรก็บอกกันนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องเราสองคนก็เราคุยกันตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมีอะไรก็บอกกันค่ะ
ใช่จริงๆเราค่อนข้างที่จะ support กันและกันแล้วก็เชื่อว่าช่อง3ก็ไม่ปล่อยไว้หมายถึงว่าช่อง3ก็คอย support เราแล้วก็ปกป้องเรา ใช่เต็มที่ค่ะ
ขออนุญาตค่ะนิดหนึ่งค่ะ
อ่ะปิดท้ายจะหนูบอกแฟนๆหน่อยว่า
พี่ออมคะขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะว่า คนที่คุกคามเราอ่ะ
แก๊งเดียวกันกับ
คนเดียวกันแก๊งเดียวกันกับของ
ที่หลี
ไม่ทราบค่ะออมไม่เห็นออมเห็นแค่รถใช่ค่ะ
ไม่ทราบ
ไอ้หนูฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าอย่าให้แบบว่าขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราด้วยอะไรแบบนี้เป็นภาษาจีนก็ได้ภาษาไทย
เป็นพี่หลิงเป็นภาษาส่วนพี่ออมเป็น
เออ
งั้นไทยก่อนแล้วกันนะคะ ก็อยากจะขอร้องค่ะทุกคนแบบอยากให้ พวกเราอยากขอพื้นที่ส่วนตัวให้บ้านได้เป็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มีเวลาส่วนตัวให้กับพวกเราบ้างคือพวกเราเวลาทำงานพวกเราก็จะเต็มที่เหมือนกันค่ะแล้วก็อยากให้ทุกอย่างอยู่ในระเบียบพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆอย่างมีความสุขค่ะ <chuckles>
ใช่แต่ว่าเขาเข้าใจแล้วแหละเพราะว่าแฟนๆก็ช่วยกันแบบ
ช่วยกันสอดส่องอยู่แล้ว
ช่วยกันประกาศว่าแบบเออขอพื้นที่ส่วนตัวหลิงเข้าใจว่าแบบทุกคนก็เข้าใจรับรู้แล้วแล้วก็เขาก็เป็นห่วงเราใช่